รถมามาเชียร์ เอาเชียร์กันละให้มันสะใจ เชียร์บอลไทยต้องลำปางเอฟซี เชียร์กันละเออครับน้องพี่ต้องลำปางเอฟซีชื่อนี้รับประกัน โอเล่โอเล่มาเชียร์ลำปางโอเล่โอเล่ลำปางเอฟซี โอเล่โอเล่มาเชียร์ลำปางเอาโอเล่โอเล่ลำปางเอฟซี เสียงเชียร์ตะโกนคือก้องละพ่อแม่พี่น้องเรามาเชียร์ลูกหลานให้กำลังใจนักเตะร่วมกัน ร่วมกันเชียร์ให้คึกก้องกังวานในเสียงเชียร์เรานั้นดังทะลุประตูชัย รถมามาเชียร์ โฮเล่โฮเล่มาเชียร์ลำปางเอาโฮเล่โฮเล่ลำปางเอฟซี เอาโฮเล่โฮเล่มาเชียร์ลำปางเอาโฮเล่โฮเล่ลำปางเอฟซี โฮเล่โฮเล่มาเชียร์ลำปางเอาโฮเล่โฮเล่ลำปางเอฟซี เอาโฮเล่โฮเล่มาเชียร์ลำปางเอาโฮเล่โฮเล่ลำปางเอฟซี เอาเชียร์กันละให้มันสะใจ เชียร์บอลไทยต้องลำปางเอฟซี เชียร์กันละเออครับน้องพี่ต้องลำปางเอฟซีชื่อนี้รับประกัน โฮเล่โฮเล่มาเชียร์ลำปางโฮเล่โฮเล่ลำปางเอฟซี โฮเล่โฮเล่มาเชียร์ลำปางเอาโฮเล่โฮเล่ลำปางเอฟซี เสียงเชียร์ตะโกนคือก้องละพ่อแม่พี่น้องเรามาเชียร์ลูกหลานให้กำลังใจนักเตะร่วมกันร่วมกันเชียร์ให้คึกก้องกัง